เมื่อวานนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ประเดิมนัดแรกของลิเวอร์พูลนะครับไปไม่ค่อยสวยเลยครับลิเวอร์พูลพ่ายไป4-1นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาลนี้ครับ 2022-2023 เนี่ยนะครับกลุ่ม A นัดแรกครับหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายนาโปลีถึง4-1ครับ เกมนี้เจ้าถิ่นนำออกไปโด่งเลยนะครับนำออกไป 4-0 ครับจากการยิงของปิออสเชลินสกี้นาทีที่ 5 นะครับฟรองก์จัมโบอันกินสกานาทีที่ 31 โจวานนี่ซิโมเน่นาทีที่ 44 แล้วก็เชลินสกี้มายิงอีกหนึ่งลูกครับในครึ่งหลังนาทีที่ 47 นะครับนำไป 4-0 ส่วนหงแดงตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับในเกมนัดนี้หลุยส์ดิอาซยิงนาทีที่ 49 แต่ว่าทำได้แค่นี้แหละครับ 4-1 นะครับพ่ายนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนกลุ่ม A คู่อื่นๆอาแจ็กซ์เอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ไป 4-0 นะครับไปดูกลุ่ม B กันต่อครับแอตเลติโกมาดริดเอาชนะปอร์โต้ไป 2-1 คลับบรูซเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไป 1-0 นะครับกลุ่ม C นี่ Group of Death เลยนะครับบาร์ซ่าครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบาร์ซ่าเอาชนะวิกตอเรียเพเซนไป5-1นะครับและเกมนี้เลวันดอฟสกี้เองทำแฮตทริกยิงไป 3 เม็ดด้วยนะครับส่วนอินเตอร์มิลานพ่ายให้กับไบเยิร์นมิวนิกไป0-2นะครับกลุ่ม D แฟรงก์เฟิร์ตครับเอาพ่ายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไป0-3นะครับส่วนสเปอร์ทำผลงานดีนะครับชนะมักเซไป 2-0 ครับ นี่คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ
ครับขยับไปดูยูฟ่ายูโรปาลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับคืนนี้จะลงสนามแข่งขันกันทั้งหมดเนี่ย16 คู่นะฮะโดยไฮไลท์อยู่ที่ 2 ทีมดังจากอังกฤษครับอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลที่จะบุกไปเยือน FC ซูริกจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ 5 ทุ่ม 45 นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีโปรแกรมเปิดบ้านรับเรอัลโซเซียดัดทีมแกร่งจากสเปนครับตี 2นะฮะ